ผู้ชนะสิบทิศ ตอนที่ยี่สิบห้า สี่ดาบแต่หนึ่งชีวิต ตอนที่สอง มังฉงายพอได้สติรู้สึกว่าตัวตระกองกอดลูกสาวครูไว้เต็มมือ และแจ้งสิ้นต่ออาการที่แม่กันทิมาเป็นอยู่ เกือบจะดันนางออกไปให้ห่างแล้ว แต่ได้คิดว่าถ้าทำเช่นนั้น แม่กันทิมาจะอายและช้ำใจ เกรงเราหมิ่นว่าตัวนางต่ำ ทอดตัวลงมาหาเราแล้วถูกปัด มังฉงายก็กอดนางอยู่กระนั้นแล้วว่า ท่านอย่ากระดุกกระดิกไป เพราะอสรพิษตัวนั้นยังเลื้อยห่างเราไปเพิ่งพ้นยี่สิบวา มันเห็นท่านไหวตัวจะกลับมาทำร้ายเอาอีกได้ ลูกสาวตาคยีแจ้งว่ามังฉงายล้อก็มีใจอายหนักขึ้น ผละออกมาจากเจ้าหนุ่มแล้วเสกล่าวว่า ข้าพเจ้าขันตัวนัก ที่เกิดมาเป็นหญิง แล้วจะทำตัวให้เป็นผู้ชายอย่างไร ถึงคราวไม่รู้ตัวก็กลับเป็นผู้หญิงตามเดิม อีกขวัญอ่อนและตกใจง่าย ดังข้าพเจ้าเห็นงูเมื่อกี้ พอเลื้อยมาใกล้ก็ลืมตัว เพราะดีที่มันหาได้ขบเอาเป็นบาดแผลไม่ เจ้ามังฉงายทำหน้าเศร้าแลว่า อสรพิษนั้น แม้นไม่ได้ทำอันตรายท่าน ก็ทำอันตรายข้าพเจ้าเข้าตรงที่สำคัญ รอยเขี้ยวแห่งงูทีจะใหญ่ถนัด ยังไม่รู้ว่าจะรักษาเยียวยาประการใด จึงจะหายสนิท แม่กันที่มาตกใจ ถามว่า เมื่อกี้มันขบท่านหรือ เจ้าหนุ่มรับว่าจริงแล้ว นางก้มดูเท้าที่ห้อยไปใต้แคร่ เพื่อจะดูว่าถูกขบที่ใด มังฉงายว่า มันหาได้ขบเท้าดอก แต่ขบเอาบริเวณนี้ และยังไม่แจ้งถนัดว่าปากแผลอยู่ที่ใด แล้วเจ้าหนุ่มเอามือลูบคลำอกเป็นกลอยู่ นางแจ้งว่าอุบายจึงว่า งูน้อยนั้นเจ้ากรรมนัก เลื้อยอยู่กับพื้นดิน ควรหรือโดดมาฉกถูกอกท่านได้ มังฉงายจึงว่า ถ้าไม่มีสัตว์ร้าย ข้าพเจ้าคงไม่มีใครผวาเข้ากอด และเมื่อไม่มีใครผวามากอด ข้าพเจ้าก็คงไม่รู้สึกแปลกขึ้นในใจ แต่เมื่อมันเกิดขึ้นดังนี้ สืบสาวไปตามต้นเหตุแล้ว ข้าพเจ้าก็ลงเอาว่าเพราะงูนั่นเอง นางกันที่มา ฟังทันถ้อยคำที่มังชงายกล่าวให้ชื่นชอบอารมณ์เป็นอันมาก แต่แซงพูดว่า ข้าพเจ้ากำลังตกใจผวาไปหาท่านแรงไปนั้นขออภัยเถิด มังชงายว่า เพียงเท่าผวานั้น ถึงแรงเท่าแรงหาเจ็บไม่ และตามที่สัตย์จริงแล้ว ข้าพเจ้าใคร่จะให้อสรพิษ เลื้อยผ่านมาทางที่เรานั่งด้วยกันนี้สักร้อยครั้งพันครั้งด้วยซ้ำ เพื่อจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นถนัดว่า ข้าพเจ้าทนความแรงที่ท่านโผล่เข้ามาหานั้นได้ทุกครั้งไป และเมื่อท่านอยู่กับอกข้าพเจ้านั้น หาความเจ็บเกิดไม่ดอก ต่อผละออกไปแล้วเช่นนั้นสิรู้สึกสะเทือนใจอย่างไรพิกลอยู่แม่กันที่มาฟังเจ้าหนุ่มว่าหวานหูก็แจ่มใสเหมือนหัวใจได้น้ำทิพย์ รู้เชิงว่า มังชงายพูดอ้อมมาหาตนด้วยใจสวาท นางยินดีอยู่ ด้วยมีใจใฝ่ในเจ้าหนุ่มมาแต่เดิมจึงว่า ท่านมังชงายจะจากข้าพเจ้าวันนี้แล้ว ท่านพูดโดยขนองลิ้นเล่นเช่นนี้ พูดแล้วท่านก็ลืมเสีย ไม่คิดดูบ้างว่า เมื่อจากไปแล้วจะก่อกรรมทำเวรไว้แก่ผู้ฟังอย่างไร นี่ท่านมิคิดว่า ใจหญิงบ้านนอกนั้นคงทึบเหมือนหิน ได้ยินได้รับสิ่งใดแล้วก็ไม่รู้จักซึมติดค้างอยู่ได้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายไฉนท่านจึงมาทิ้งรอยกรรมไว้กับข้าพเจ้าอย่างนี้เล่า มังชงายเปิดปากจะตอบ ก็เลยเห็นคนถือคบเพลิงเลี้ยวหัวถนนตรงมา เสียงเจรจาจำได้ว่าตะขยีกลับ นางกันที่มาว่า บิดาและศิษย์ศิษย์ท่านกลับแล้ว ข้าพเจ้าจะนั่งอยู่ด้วยท่านคงไม่งาม เสียดายที่ไม่มีเวลาจะบอกความเสียใจ ที่ท่านจะจากไปอีกแล้ว และวันประลองฝีมือนั้น ข้าพเจ้าจะเร้าบิดาให้พาเข้าไปดูให้จงได้ หากพบกันอีกขอท่านจำกันที่มาชาวป่าไว้ให้แม่น และนางกราบลงที่ตักเจ้ามังชงายแล้วกลับขึ้นเรือนไป แลตะขยีกลับมาบ้านแล้ว ก็สนทนาพาทีกันอีกจนดึก แลแม่กันที่มาหาเข้านอนไม่ แอบนั่งอยู่ข้างบิดาคอยสบตาเจ้ามังชงายด้วยใจอาลัย ครั้นรุ่งเช้าวันนั้น เจ้าศิษย์ตะขยีก็ออกเดินทาง ครูเฒ่าและภรรยาพร้อมทั้งแม่กันที่มา ออกมาส่งถึงประตูบ้าน เนงบาแอบมากระซิบสั่งนางว่า แม่กันที่มาจะเข้านอนจงสวดมนต์ให้ข้าบ้าง นางว่า ข้าพเจ้าจะสวดให้ท่านที่ไปครั้งนี้โดยทั่วกันทุกคน คอยจนเจ้าทั้งสี่ขับม้าเลี้ยวหัวถนนไปแล้ว ตะขยีจึงพาลูกเมียตนขึ้นเรือน พอใกล้สายแดดจวนกล้า ก็ล่วงเข้าประตูเมืองตองอู แลขณะนั้นในเมือง ผู้คนชายฉกรรจ์ตามแขวงน้อยๆนอกเมืองตองอูหลายสิบแขวง ทราบหมายประกาศ ก็มุ่งหน้าเข้ามาลองฝีมือ แต่งตัวสะพายอาวุธเดินสับสนกันไปมา จาเลงกะโบสีอ่องและเนงบา นานๆเข้ากรุงทีหนึ่ง และที่ที่ตัวอยู่นอกเมือง ก็หาพลุกพล่านดังนี้ไม่ ปะคนเดินมากๆ ก็มองดูโน่นดูนี่ตะลึงเอาเนืองเนือง มังชงายเห็นว่าสายป่านนี้แล้วจะกลับวัดกุโสดอ ก็คงหาอาหารกินขัดสน จึงชวนเจ้าเกลอทั้งสามแวะเข้าตลาดหากินซะก่อน ครั้นเข้าเขตตลาด มังชงายคิดว่าพวกตนขี่ม้าชนี้ เกรงจะเป็นอันตรายแก่คนเดินทางได้ จึงชวนพวกพ้องให้ลงจากหลังม้า จูงเดินผ่านเข้าไป และคนเหล่านั้นเห็นเจ้าทั้งสี่จูงม้าผ่านมา ก็เลี่ยงเข้าข้างทาง และบ่นกันว่า เจ้าพวกนี้ซุ่มซ่ามนัก ที่ประชุมคนดันเอาสัตว์เข้ามาด้วย ชายชาวกะเหรี่ยงทั้งสามไม่พอหูเสียงนั้น แต่ระงับไว้ด้วยมังชงายคอยถลึงตาห้ามไว้เป็นนิจ ครั้นผ่านมาใกล้จะถึงร้านขายอาหารร้านหนึ่ง มีสตรีรูปงาม ไว้จริตดีดดิ้นเป็นผู้นั่งขาย และพวกชายหนุ่มกำลังคะนอง จับกลุ่มเจรจาแคะไค้คนขายอยู่ข้างหลัง สีอ่องเป็นคนบ้านนอก ไม่เคยปะสตรีใดทำจริตด้วยกรณี ก็เห็นเป็นที่ประหลาดหยุดยืนดูเอาซึ่งหน้า แลเจ้าหนุ่มที่นั่งอยู่ในร้านนั้นผู้หนึ่ง แต่งตัวนุ่งห่มงามนัก ท่วงทีจะเป็นหัวหน้าก็หัวเราะแก่นางคนขาย ถามว่า เจ้ามีอาหารพิเศษสำหรับขายแก่ท่านทั้งแปดนี้หรือไม่ ลูกสมุน ฟังหัวหน้านับอาหารจำนวนทั้งคนและม้ารวมกันทั้งนี้ ก็หัวเราะขึ้น และเจ้าบางคนที่คะนองปากยังเสริมเข้าไปอีกว่า ใส่เป็นสี่จานแต่กินจานละสองท่านก็แล้วกัน ครั้นแล้วก็หากันครืนใหญ่ สีอ่องนั้นเหลืออดจึงเรียกพวกข้างหน้าให้หยุดแล้วว่า พวกเราแวะเข้าร้านนี้และเลือกเอาแต่ที่สนุกดีเถิดอย่าเอาที่รสอร่อยเลยมังชงายเดินผ่านไป ไม่ได้ใส่ใจมองหน้าหนุ่มคนที่นั่งหลังผู้หญิงขายของ ต่อได้ยินสีอ่องเรียก และแว่วเสียงเย้ยกระทบหูเช่นนั้น จึงหันมาพิจารณาดู มองเห็นตัวชายหนุ่มที่เป็นหัวหน้า ก็คิดออกว่า เป็นบุตรชายตองวุ่นยีขุนพลของพระเจ้ามหาสิริชัยสุระ และเคยเป็นศิษย์ในสำนักวัดกุโสดอ แต่เป็นรุ่นผู้ใหญ่กว่าตนสามสี่ปี ครั้นมีเสียงเรียกไม่งามดังนี้ มังชงายรู้ใจพวกตนว่าไม่ยอมใคร น่าจะมีเรื่องวิวาทเกิดขึ้น และมังชงายจะเข้าไปทักบุตรตองวุ่นยีเล่า ตัวก็มิใช่จะเด็ดรูปเดิมเกรงเขาจะจดจำไม่ได้ และเมื่อเข้าไปร่วมกันเข้าแล้วพูดไม่ถูกหู พวกตัววิวาทด้วย ก็เหมือนจะสู้กันในหมู่ศิษย์อาจารย์เดียว คิดดังนี้มังชงายจึงออมใจไว้ ชวนสีอ่องว่า ร้านนี้คนแน่น เราไปหาร้านที่ว่างๆคนกินกันให้สบายเถิด เจ้าสมุนบุตรตองบุญยีไม่รู้ใจ เห็นมังชงายหน้าอ่อนกว่าเพื่อนคะเนว่าใจคงหวาดกว่าเพื่อนเหมือนกัน จึงมองเป็นเชิงหมิ่นอยู่ในที แลหันไปว่ากันดังพอได้ยินว่าที่โบราณท่านว่าอย่าเดินทางร่วมเด็กนั้นจริงหรือ เพราะถึงคราวคับขัน ยืนยันเอาน้ำใจว่าจะแข็งแกร่งเหมือนผู้ใหญ่นั้น คงไม่ได้แล้ว มังชงายถูกว่าเข้ากับตัวเองชะนี้ก็เลือดขึ้นหน้า หันไปว่ากับพวกพ้องว่าจะแวะร้านนี้ก็แวะเถิด แต่อย่ากินให้อิ่มนัก ข้าพเจ้าเกรงว่าการกินวันนี้ข้าวตกถึงท้องจะไม่มีเวลาเรียงเม็ด เจ้าเกลอทั้งนั้นรู้ทีก็พยักเอา แล้วเจ้าทั้งสี่ ปลดบังเหียนม้าผูกเข้าไว้กับเสาร้าน เจ้าสัตว์นั้นก็ยืนหันรีหันขวางเกะกะอยู่ นางคนขายจึงเตือนให้จูงไปผูกที่อื่น สีอ่องดื้อเอาว่า เราต้องใจจะผูกมันเสียที่ตรงนี้แล้วเมื่อผู้ใดเห็นว่ามันไม่สมควร ก็เชิญไปขยับขยายหาที่ผูกมันเอาเองเถิดแล้วเจ้าสีอ่อง ก็เข้าไปในร้านนำหน้าเจ้าเกลอทั้งสาม แต่หาเข้าไปถึงข้างในที่เขาจัดไว้ให้รับประทานไม่ กลับนั่งลงเบื้องหลังนางคนขาย ขั้นกลุ่มพวกที่อยู่ก่อนนั้นเสีย เจ้าสีอ่องชักดาบออกจากฝักวางพาดไว้กับตัก เหล่าเกลยเห็นสีอ่องทำกิริยาฮึกนัก จะท้วงการก็ผ่านไปแล้ว จึงปล่อยเลยตามเลย ฝ่ายพวกที่นั่งอยู่ก่อน เห็นเจ้าบ้านนอกที่พวกตัวหัวเราะเยาะ ท่วงทีเอางานเอาการ ถึงนุ่งห่มกะเล่อกะล่า แต่น้ำใจถ้าเอาจริงชะนี้ก็คิดคร้าน หาอาจเอ่ยปากถากถางต่อไปอีก นั่งมองหน้ากันและกันอึ้งอยู่ แลเจ้าคนที่นุ่งห่มเป็นหัวหน้า มองไปที่ดาบสีอ่อง ปะชื่อตะขยีสลักเป็นรอยอยู่กลางดาบ ตัวเคยได้ยินชื่อตะขยีอยู่ก่อน และเครื่องนุ่งห่มของคนพวกนั้น เว้นไว้จากเจ้าหนุ่มหน้าอ่อนนั้นแล้วก็บอกว่าเป็นชาวกะเหรี่ยงโดยสิ้น บุตรตองวุ่นยีก็นึกรู้ ว่าพวกนี้คงเป็นศิษย์ตะขยีเป็นแน่แท้ จึงคะเนฝีมือมันหาใช่ชั่วไม่ จึงกล้าแสดงกิริยาดังนี้ ขณะนั้นพอดีนางคนขายตักอาหารให้ สีอ่องก็แกล้งว่าตักให้เราแต่น้อยเถิด เพราะที่นั่งกินนี้ใช่จะหิวโหยก็หาไม่ เรามานั่งเพื่อเหตุดอก ตักมาขายเราพอเป็นพิธีเท่านั้นก็พอ แลในหมู่ชายที่นั่งอยู่ก่อนนั้น เจ้าคนหนึ่งเป็นสหายสนิทของบุตรตองวุ่นยี เป็นคนขลาด แต่ทว่าปากโป้ง มักแสดงกิริยาเจ็บร้อนแทนนายของตนเนืองเนือง ครั้นเห็นเจ้าทั้งสี่ วางกิริยาข่มพวกตนดังนี้ก็พูดเสียงดังว่า เจ้าพวกนี้เป็นใครมาแต่ไหน ท่านจิสเบงบุตรขุนนางผู้ใหญ่นั่งอยู่นี่ ควรที่จะระวังกิริยา อย่าพูดจาให้ห้าวหาญนักจึงจะชอบ ทำตัวดังนี้ เหมือนไม่เคารพศักดิ์บุตรขุนนางผู้ใหญ่ จะเลงกระโบอันเคยเป็นคนสุขุม แต่เกลียดการยกตนข่มท่านเป็นที่สุด พอได้ยินเจ้าคนสนิท ยกเอาความเป็นใหญ่ของบิดานายมันขึ้นมากล่าว ก็เหมือนเอาไฟมาจุดจี้ที่หัวใจ ชี้เอาหน้าเจ้าคนนั้นแล้วว่า ในที่นี้ก็นั่งกันอยู่แต่ลำพังตนเท่านั้น หามีใครเอาพ่อมานั่งด้วยไม่ ไฉนจึงนำบารมีพ่อคนอื่นมาเตือนให้เราเคารพดังนี้ เจ้านึกว่าเป็นความผิดพวกข้าหรือ ที่ไม่ได้มีพ่อเป็นขุนนาง เจ้าพูดยกตัวดังนี้ เหมือนหนึ่งเข้าใจว่า ตองอูอยู่เย็นเป็นสุขทุกวันนี้อาศัยแต่พวกขุนนางฝ่ายเดียวมิได้อาศัยกำลังคนอันมิได้เป็นขุนนาง แต่เป็นคนรักเมืองตองอูเช่นพวกข้าบ้างหรือ จเลงกโบเป็นคนพื้นชาวป่า รักความสามัคคีรวมกำลังระหว่างพวกพ้อง และชอบความเสมอหน้า ครั้นถูกอ้างยศขุนนางข่มกระนี้ก็เคืองจัด จึงเอาอาหารในมือสาดหน้าเจ้าคนสนิทของจิสเบง และคนอื่นที่ยืนข้างๆก็พลอยเปรอะไปด้วย แล้วทั้งสองฝ่ายก็ลุกฮือขึ้น มังชงายกระซิบบอกแก่เนงบาว่า ไอ้พวกนั้นมีอาวุธแต่เฉพาะเจ้านายมันคนเดียว หากจะรับขับเคี่ยวคงไม่เกินกำลังนัก แต่ในเมืองหลวงชนี้พวกกรมเมืองมันเดินไขว่อยู่ จับกลุ่มเราแล้ว ก็จะเข้ากับพวกลูกขุนนาง โดยเห็นแก่หน้าบิดาตะบึงไป ฉะนั้น ท่านจงออกไปคุมม้าเสียคนหนึ่ง แต่งบังเหียนไว้ให้พรักพร้อม พลาดท่าประการใด จะได้โจรหนีมันทันท่วงที เนงบาเห็นควร ก็ไปคุมม้าตามคำมังชงายว่าจิสเบงถือตัวว่าเป็นลูกคนบุญหนักศักย์ใหญ่ และทนงตนว่ามีฝีมือดีคนหนึ่ง เมื่อเจเลงกโบห้าวหาญดังนั้นก็เดือดเป็นที่สุด หาพักเจรจาให้ยาวความสืบไป ชักดาบได้ก็ถลันเข้าใส่ และฟันลงตรงหัวเจเลงกโบ เก่งจะผ่าหัวให้แล่งออกเป็นสองซีก แต่สีอ่องถอดดาบพลาดตักอยู่ก็โจรขึ้นโดยไว รับดาบจิสเบงไว้ทัน แลสะอึกเข้าฟันตอบจิสเบง สุดร่นไปถึงสามก้าวแลสีอ่องก็ร้องบอกให้เจเลงกโบกับมังชงายกันพวกจิสเบงไว้ เผื่อให้ตัวได้สู้โดยสะดวกมังชงายกับเจเลงกโบก็เอาดาบออกสกัดพักพวกจิสเบงให้ร่นเข้าไปในร้าน และห้ามไม่ให้ร้องโวยวาย ส่วนนางคนขายเห็นเหตุวิวาทดังนั้น ก็ทิ้งร้าน ออกไปร้องเรียกคนช่วยอึงคนึงอยู่ ครั้นฝูงคนที่อื่นๆวิ่งกรูมาเนงบาก็เร่งให้พวกตัวหนี สีอ่องโหมฟันอย่างไม่คิดชีวิตจิสเบงร่นไปจวนเสียทีมังชงายก็ร้องเตือนให้ยั้งไว้ด้วยเห็นเป็นศิษย์สำนักกุโสดอ สีอ่องจึงร้องว่า เราจะละชีวิตเจ้าไว้ครั้งหนึ่งก่อน ให้รอดอยู่จนวันประลองฝีมือแม้นเจ้าใคร่มีอายุยาว ก็อย่าให้เราพบหน้าในวันนั้นเป็นอันขาด พอสีอ่อง ระดมจิสเบงส่วนเสียหลักแล้วก็โผนขึ้นม้า เจเลงกโบกับมังชงายวิ่งตาม พวกไพร่ของจีสเบงไม่กล้าวิ่งตามมาชิดตัว และเนงบายืนคุมจนพวกตัวนั่งหลังพาหนะเรียบร้อยแล้วจึงขึ้นตามมังชงายก็ร้องบอกให้พวกนั้นตามตัวออกนำหน้าวกไปทางท้ายตลาดอ้อมออกทางเปลี่ยวควบตะบึงมาพักหนึ่งก็เข้าเขตหลังวัดกุโสดอ มังชงายพักเหนื่อยชั่วครู่แล้วบอกให้เพื่อนปลดม้าผูกไว้หลังวัด จะพาไปหาพระมหาเถรภิกษุในวัดเห็นเจ้าหนุ่มหลานสมภารกลับก็ทักกันกรอพระมหาเถรแจ้งว่าจะเด็ดศิษย์รักกลับก็ปิตินัก ลุกขึ้นจากที่จำวัด ขมีขมันมารับแลว่า เจ้าจากเราไปเพียงเดือนเดียว ดูท่าทีแข็งแกร่งขึ้นถนัดใจ ทุกสุขประการใดอยู่หรือ และเจ้าทั้งสามที่ติดตามมานั้น เป็นหน่อเนื้อเชื้อแถวผู้ใด แต่เจ้าคนนั้นละไม้เกลอเราเมื่อหนุ่ม เป็นเชื้อไขตะคยีหรือมิใช่ มังชงายว่าใช่แล้ว เป็นบุตรของอาจารย์ตะคยีและอีกสองคนนั้นเป็นศิษย์รักของท่านครูดาบด้วยฝีมือจัดจ้านอยู่ ท่านครูจึงส่งให้มากับข้าพเจ้า หวังจะได้ไล่คัดเลือกฝีมือคราวนี้ พระมหาเถรว่าเจ้ามากำลังเหนื่อยจงพักเสียก่อนไว้ค่ำจึงค่อยสนทนากันสืบไป มังชงายว่าข้าพเจ้ายังไม่อยากพักร้อนใจด้วยได้ทำความผิดไว้ข้อหนึ่ง เมื่อก่อนจะเข้าวัดนี้ แล้วมังชงายก็เล่าเรื่องที่ต้องวิวาทกับจิสเบงเมื่อครู่นี้ให้ฟัง แล้วเสริมว่า พวกเพื่อนทั้งสามนี้มีใจเหมือนศิษย์พระคุณเจ้าทั้งหลาย ไม่ยอมฟังคำหมิ่นจึงก่อการวิวาทขึ้นแต่ถ้าวิวาทกับผู้อื่นแล้วข้าพเจ้าก็หาเกรงพระคุณตำหนิไม่บัดนี้มาเกิดเรื่องกับจิสเบงผู้ได้ชื่อว่าสำนักเดียวกัน ผิดคำสั่งของพระคุณเจ้าไป เขาเจรจาก้าวร้าวนัก และข้าพเจ้าจะทักเขาก็คงจำไม่ได้ ไม่รู้ที่จะแก้ไขประการใดถูก อันหนึ่งเล่า เขาก็เป็นศิษย์รุ่นใหญ่ เคยศึกษาด้วยพระคุณเจ้าก่อนหน้าข้าพเจ้าเสียซ้ำ ขาดความเคารพชนี้ จึงร้อนตัวกลัวผิดเป็นอันมาก พระมหาเถรฟังข้อความแล้วนิ่งอยู่สักครู่จึงว่า เรื่องนี้มันเกิดโดยมีอันเป็นฝ่ายเขาเป็นฝ่ายก่อก่อน แลจิสเบงนั้นเราเสียดายอยู่ ที่เคยหมายมั่นจะปั้นมัน ให้เป็นภาชนะมีค่าสูงในกระบวนศิษย์รุ่นก่อนเจ้า สามสี่ปีแล้ว จิสเบงจัดว่าดีอยู่ เราใฝ่ใจด้วยเห็นเป็นลูกตองบุญยีผู้ว่าราชการทหาร แต่บัดนี้ทราบว่าจิสเบงกำลังจะเสียคน คะนองไปตามอารมณ์บุตรผู้มีทรัพย์ และวิชาการทั้งปวง หามีแก่ใจซักซ้อมเสมอเสมอไม่ ทอดทิ้งเอาแต่การสนุก เมื่อสิบวันกว่านี้ เป็นตัวการมาฉุดลูกสาวชาวบ้านที่ท้ายวัด เจ้าพ่อผู้หญิงไม่อาจร้องทางบ้านเมือง ด้วยเกรงบุญหนักศักย์ใหญ่ของตองบุญยี มาร้องไห้พิรีพิไรกับเรา เราจึงให้คนไปเรียกจิสเบง หมายใจจะเอามาตักเตือนสั่งสอนเสียบ้าง จิสเบงชั่วนัก จะเกรงเหลืออยู่สักน้อยหามีไม่ ตอบมากับคนของเราว่า เขาโตพอแล้วยังไม่พ้นอกอาจารย์อีกหรือ จะมาคอยเสี่ยมสอนเขาไปถึงไหน ผิดชอบชั่วดีอย่างไร ก็พอรู้ได้เอาเอง ฉะนั้นถ้าจะเรียกมาดุแล้วหายอมมาไม่ เราฟังแล้วแค้นนัก แต่จะว่าต่อไปเล่า ก็เหมือนเขาไม่นับถือแล้วจะไปทวงเอาคุณแก่เด็กจึงนิ่งเสีย และบัดนี้ไม่ได้ถือว่าจิสเบงเป็นศิษย์เรา แต่จะพลอยถือว่าเขาเป็นศัตรูด้วยนั้นหาไม่ ผิดชอบอย่างไรก็ว่ากันไปตามควรเถิด แต่เรานั้นชอบยุติธรรมเจ้าก็แจ้งอยู่ หากเจ้าเป็นฝ่ายก่อก่อนแล้ว จะได้รับโทษอย่างหนัก เจ้ามังชงายก็กราบขอบพระคุณพระมหาเถร ส่วนเจ้าทั้งสามเห็นพระมหาเถรแก่แล้วแต่เป็นสง่า ผ้าเหลืองจับผิวแช่มช้อย สมภูมิปราชญ์และอาจารย์ตนฉะนั้น ก็มีใจเคารพมั่น แลพระมหาเถรก็ว่ากับเจ้าหน้าใหม่ทั้งสามว่า ตาขยีกับเรานั้นผูกรักกันซะยิ่งกว่าผัวเมีย แต่ต่างคนต่างแก่ และเพศไม่ร่วมกันจึงถ้อยทีถ้อยอยู่ ส่วนน้ำใจหวังเอาพานธุระของกันและกันเสมอ พวกเจ้าอย่าคิดการเกรงใจเราเลย ติดขัดประการใดให้ไต่ถามและบอกกล่าว ถือเอาเราเป็นคนคอยให้ความสะดวกแก่เจ้าดั่งตะขยีเถิด เจ้าเหล่านั้นก็กราบพระมหาเถร รับคำเอา